สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ New Toyota Camry นะครับหรือ Camry ACV 70 นะครับผมพูดชัดเจนเลยนะ70เลยแล้วกันนะครับเข้าใจกันคือ70นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อตัว 2.5G นะครับเป็นตัวขอบ 18 นิ้วนะครับมันจะเป็นล้อนะครับที่เป็นลายเดียวกันกับล้อรุ่น TRD ฟังไม่ผิดนะ Toyota Camry มีรุ่น TRD แต่เขาไม่ได้ปั๊ม TRD มาเขาเป็นล้อลายนี้แหละแต่พื้นหลังข้างในมันเป็นสีดำ นะครับแต่เขาก็จับหมวดหมู่ให้มันไปอยู่ในรุ่น TRD ซะ นะครับล้อทั้งสองรุ่นเหมือนกันต่างกันแค่สีถ้าถามผมว่าใส่รุ่นไหนผมบอกว่าใส่รุ่นอะไรก็ได้ที่มันใส่แล้วมันเข้ากับสีตัวรถต้องบอกงี้ดีกว่านะครับเวลาเลือกล้อเรื่องแค่นี้เอง นะครับเวลาท่านจะเลือกล้อว่าท่านจะเอาล้อแบบไหนโทอะไรท่านดูสีรถท่านก่อน นะครับถ้าท่านรถสีดำนะครับท่านต้องใส่ล้อแบบนี้ แต่ถ้าท่านไปใส่ล้อโทนสีดำเงาก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบแต่มันจะดูมืดไปนะครับมันก็อาจจะทำให้บางทีใส่มาปุ๊บไม่สวย นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมบอกไกด์วิธีการเลือกล้อให้ง่ายๆนะครับแล้วก็ท่านจะเลือกได้สุดท้ายแล้วจะได้ล้อที่ท่านชอบถูกใจใส่แล้วสวยแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อ นะครับ ล้อแท้นะครับจะมี คำว่าโตโยต้า นะครับผม TOYOTA นะครับล้อแท้ต้องมีเขียนบอกนะครับถ้าไม่มีผ่านเลยนะครับล้อแท้โตโยต้าต้องมีคำว่าโตโยต้าบอก นะครับแล้วก็เป็นล้อผลิตบ้านเรา นะครับ Made in Thailand นะครับหรือ Thailand นะครับล้องานบ้านเรานะเพราะว่าโตโยต้ามีบริษัทผลิตอยู่ที่บ้านเรานะครับตั้งโรงงานอยู่ที่ประเทศไทย นะครับเป็นขอบ18กว้าง8 ออฟ50นะครับ ออฟเซ็ต50นะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับออฟเซ็ต50ตัวนี้นะครับเป็นสเปค5รูมาตรฐาน นะครับหรือ5รู114.3นะครับใส่ได้กับรถโตโยต้า5รูมาตรฐานทั่วไปยกเว้นตระกูลอัลติสจะใส่ไม่ได้นอกนั้นใส่ได้หมด นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ